เช็คอยู่ครับแล้วพระที่ชำรุดเนี่ยครับ
ครับ
สามารถที่จะแบบนำมากราบไหว้หรือว่าบูชาหรือว่าเอามาห้อยคอได้ไหม
โอ้ อันนี้เจกถามนิดนึงนะมังกร
ครับ
พระหัก พระชำรุด
ครับ
เราต้องเริ่มต้นก่อน เริ่มต้นจากอะไร เริ่มต้นจากกระบวนการมวลสารและผง แล้วก็นำมากดเป็นองค์พระ
ครับ
นะครับ และองค์พระได้ผ่านการสร้างพิธีมาแล้วต่างๆแล้วนั้น ต่อให้หักหรือชำรุด ก็สามารถนำมาใช้ได้
ครับ
อาเจกถามประเด็นประเด็นหนึ่งนะ งูมีพิษไหม
มีอะ
อ่า แล้วเลื้อยใต้คานบันไดหรือเลื้อยในท่อต่างๆเนี่ย ขึ้นมามันยังมีพิษไหม
ก็ยังมีแบบ
เหมือนกัน ฉันใดก็ฉันนั้น
ครับผม
นะฮะ เพียงแต่ว่าของเจกเนี่ย คือมักจะนำวัตถุมงคลที่ชำรุดหรือหักแล้วเนี่ย นำมารวมเป็นมวลสารแล้วมาสร้างพระใหม่ เพื่อให้เป็นองค์ปฏิมากรที่มีความสมบูรณ์ ผู้คนสามารถนำมาใช้ทดแทนกันได้ครับผม